สวัสดีครับจากร้าน FixCamera วันนี้อยากจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง gadget เล็กๆที่เป็นประโยชน์ต่อการใช้งานของ นักถ่ายภาพทุกคนนะครับหรือว่าไม่ใช่นักถ่ายภาพก็ได้คุณพ่อบ้านแม่บ้าน มีอุปกรณ์เล็กๆอย่างเงี้ยติดบ้านเอาไว้ถ้าเป็นนักถ่ายภาพก็ติดกระเป๋ากล้องเอาไว้ติดตู้กล้องเอาไว้ เป็นประโยชน์มากครับเพราะว่าราคามันไม่แพง เป็นราคาหลัก10 บาทนะหลักไม่กี่สิบบาทไม่ถึง100 บาทเอาง่ายๆนะครับ 70-80 บาท ถ้าถึง100เนี่ยผมว่าชักจะแพงแล้วนะก็ไม่ต้องไปซื้อยี่ห้อ Aneng 168Max เคยคุยกับเซลล์เขาออกเสียงว่า Aneng เขาบอกว่ามันเป็นคำสองคำนะฮะ AN เนี่ย N เนี่ยก็คือชื่อของเจ้าของเขาอะนะ ENG เนี่ยก็คือ Engineering อะไรทำนองนั้นนะครับ รุ่น 168max ยี่ห้อนี้ผลิตมัลติมิเตอร์ ดังนะครับดังเป็นยี่ห้อดังของทาง จีนเขาเลย มีหลากหลายรุ่นมีมิเตอร์ดีๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ มี แบรนด์ของฝรั่งของที่อื่นเนี่ยเขามา จ้างผลิตที่เรียกว่า OEM ด้วย ไอ้พวกเนี้ย มันมีประโยชน์ยังไงมันสะดวกครับวัดตัวเลขเป็น LCD เป็นดิจิตอลเลย ไม่ต้องมาดูเข็มดูอะไรบางทีเข็มเนี่ยเอียงนิดนึงดูอะไรก็ดูผิดแล้วนะครับถ้าเป็นตัวเลขเลยมันชัดเจนเลยแรงดันที่วัดได้คือ 1.2 โวลต์ถึง 4.8 โวลต์ 1.2 โวลต์ก็คือพวกนี้ พวก battery ที่เรียกว่านิกเกิลเมทัลไฮไดรด์หรือที่บ้านๆเขาเรียกถ่านชาร์จเอาไปใส่ในแฟลชในอุปกรณ์กล้องบางรุ่นก็ใส่แบบนี้ได้หรือพวกมอเตอร์ไดรฟ์ ก็ใส่ถ่านชาร์จพวกนี้ได้ alkaline พวกนี้จะเป็น 1.5 โวลต์ หรือว่า ถ่านพวกลิเธียมประเภท 3 โวลต์ก็มีนะลิเธียมที่ใช้พวก CR2 ที่ใช้กันในกล้องพวก กล้อง auto focus กล้องฟิล์มรุ่นท้ายๆของยุคฟิล์มนะครับที่เป็น 2CR อะไรพวกนี้นะครับ เขาก็ใช้พอดีผมไม่มีถ่านแบบนั้นอยู่ บนโต๊ะทำงานเลยมีแต่เดี๋ยวอะไรที่จะเอามาให้ดูได้ LR44 นี่แหละ LR44 เนี่ยเป็นแบตที่เราใช้เยอะสุดละก็ดูตามนี้นะฮะอันนี้ขั้วลบ อันนี้ขั้วบวกนี่ขั้วลบอันนี้ขั้วบวกดึงตรงนี้จะมีสปริงดึงตรงนี้เบาๆเขี่ยนิดเดียวก็ขึ้นมาแล้ว เอาขั้วลบลงตรงนี้ตรงขั้วนี้ วางไว้ ขั้วลบวางไว้อย่างนี้เลย แล้วก็ปล่อยมันลงมา มันก็จะวัดให้เลยครับ ก้อนนี้ LR44 ก้อนนี้ 1.48 โวลต์ ง่ายไหมฮะ สะดวกไหม หรือว่าถ้าเรามี แบบ 4 LR44 ข้างในนี่จะเป็น LR44 อยู่ 4 ก้อนนะ ผมใส่ไว้เนี่ย เพื่อใช้กับ test กล้องพวก AE1 พวก Yashica Electro อะไรพวกนี้ใส่ไว้ 4 ก้อนเลย เราก็วัดบันทีนึงทั้ง 4 ก้อนเลยแหละนะครับ ตัวนี้มันบุ๋มอยู่ต้องใช้ ปกติผมจะมีอลูมิเนียมฟอยล์ มาปิดตรงหัวตรงนี้ไว้ แล้วก็ วัดมันทีละ 4 ก้อนเลย มันก็จะได้ 5.73 โวลต์ ก็ยังพอใช้ได้นะ อันนี้ ลองกล้องมา หลายวันแล้ว ก็ยังเหลือแรงดันไฟพอที่จะใช้ได้อยู่ นะครับ หรือ battery เนี่ย alkaline ใช้กับแฟลช หรือใช้กับกล้อง compact นะกล้อง compact หลายรุ่นเลยที่ใช้ แบตแบบนี้ ก็ลองวัดดูแล้วกัน 1.6 อันนี้ค่อนข้างใหม่เลยนะ แสดงว่า ยังใช้ได้อีกนานเลย เพราะอันนี้เป็นแบตใหม่ที่ผมเพิ่งจะแกะมาใช้ ต่อมาเป็นแบตที่เอามาจากพวกไฟฉายแรงสูงนะ อันนี้ เป็นแบตลิเธียม 3.7 โวลต์ ที่เขาเรียกว่าแบต ขนาด 18650 เนี่ย ใส่ในพวกไฟฉายแรงสูง ใส่ในพวก รถ อุปกรณ์ที่ใช้ กระแสสูงๆต้องการกระแสสูงๆก็ใช้พวกนี้ได้ 3.7 ก็ไม่เกิน 4.8 ถูกไหมครับ ก็ใช้ได้นะ เข้าเกณฑ์ ก็เอาขั้วลบลงตรงนี้ ขั้วบวกแตะตรงนี้ เดี๋ยวเขาก็จะดีเทคขึ้นมาให้เราปุ๊บ 3.79 โวลต์ เหลือน้อยแล้วนะ ถ้า 3.79 โวลต์สำหรับแบตพวกนี้ต้องว่ามีประมาณ 4.2 4.1 อะไรพวกนี้ ลองอีกก้อนหนึ่งแล้วกัน อันนี้ของยี่ห้อ Samsung อันนี้เป็นแบตที่ผมแกะมาจากในโน้ตบุ๊ก แต่ว่าเอามาใช้กับไฟฉายแรงสูงได้อยู่ อ้าว อันนี้ยังดีสักกว่าเลย 3.85 แสดงว่าก้อนนี้เดี๋ยวต้องเอาไปชาร์จแล้วเนี่ย ใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวไฟฉายไม่ติดใช่ไหม เพราะว่าผมจะใช้ battery หลากหลายฮะ แล้วก็พวก 9 โวลต์ ถ้าใครที่เคยใช้พวก wireless พวกไมลอยอะไรใช้ฐานก้อนสี่เหลี่ยมนะครับ 9 โวลต์ พอดีผมไม่มีละ มิเตอร์รุ่นใหม่ๆ ผมใช้ แบบ 2A 3A หมดแล้ว ก็เอามาจิ้มตรงนี้ดูได้เลย มันก็จะขึ้นเหมือนกันอย่างนี้แหละ บางคนกลัวว่า หนักไหม เอาไปแล้วเป็นภาระไหมเนี่ย ขนาดมันเห็นอยู่ว่าขนาดแค่นี้นะ ทีนี้ด้านน้ำหนักนี่มันหนักขนาดไหนอ่ะ บางคนอยากรู้อ่ะ ผมก็ชั่งให้ดู กลัวว่าเดี๋ยวไปแล้วเป็นภาระ 30 กรัม ไม่ถึงครึ่งขีดเลยนิดเดียวแล้วก็ใส่แทรกๆยัดๆไว้ตามกระเป๋า แล้วก็ราคามันถูกมาก ความแม่นยำเทียบกับมิเตอร์จริงๆ อย่างของที่ผมใช้อยู่เนี่ย Harbor Test เนี่ยนะครับ ST118A Harbor Test ก็เป็นโรงงานที่ทำมัลติมิเตอร์ เจ้าใหญ่ของจีนพอๆกับ Aneng นี่แหละนะครับ ระดับเดียวกันเลย ของ Aneng เขาก็มีมิเตอร์ขายแต่ของเขาราคาแพงกว่า Harbor Test อยู่พอสมควรคุณภาพ ไม่ได้ต่างกันผมก็เลยซื้อตัวที่ถูกกว่าไว้ก่อนลองวัดโวลต์ดูนะ อันนี้วัด alkaline ก่อน 1.5 โวลต์ ได้เท่าไหร่ ได้ 1.596 หรือทศนิยมมัน 3 หลักมันเลยละเอียดหน่อย 1.596 นะ แล้วลองวัดด้วย Aneng 168 Max 1.6 โวลต์ก็ปัดให้เลย เมื่อกี้ 1.596 กับอันนี้ 1.6 ก็ถือว่า โอ้โหต่างกันในหลักทศนิยมหลักที่ 3 เลย ซึ่งไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรเลย อันนี้ LR 44 วัดตรงนี้ ได้ 1.48 โวลต์ ลองมาวัดด้วย Harbor Test มิเตอร์แบบเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้ก็ได้ 1.5 ก็ถือว่ายังถือว่าใกล้เคียงมากๆเนี่ยในระดับที่ ตรงกันไม่มีปัญหาอะไรนะตัวนี้ ลองดูลองลิเธียมดู จะได้รู้กันไปเลย 3.837 3.837 นะจำไว้นะ แล้วก็ลองใช้ตัวนี้วัด เมื่อกี้ 3.837 ลอง 3.85 ถือว่าเท่ากันแหละในทศนิยมที่ละเอียดขนาดนี้ ถือว่าเขา วัดได้พอๆกันเท่ากัน ใครที่มีมัลติมิเตอร์ มาตรฐานแบบนี้อยู่แล้ว ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ หรือถ้าบางคนซื้อมันก็หลักไม่กี่สิบบาทนะ ติดกระเป๋าไปไอ้พันเนี้ยจะเอาไปไหนด้วยมันก็โอ้โหตัวมันหนักครึ่งกิโลครึ่งกิโลจริงตัวนี้หนักมาก แต่ว่ามันก็เหมาะสำหรับใช้ตามบ้านใช้ตามไซต์งานอะไรพวกนี้นะฮะไม่ได้เหมาะสำหรับพกพา แต่อย่างเงี้ยง่ายบางทีผมอยู่บนโต๊ะกล้องเนี่ยผมยังหยิบอย่างนี้มาใช้เลย สะดวกกว่าไม่ต้องไปลากสายไปอะไรต่ออะไรมิเตอร์มาเนาะ แบตกระดุมก็เล็กนิดเดียวเนี่ยใส่ให้ถูกขั้วมันขึ้นไหม ไม่ขึ้นน่ะถ่านหมดแล้วอ่ะอันนี้แสดงว่าหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วหรือ เมื่อกี้บางท่านสงสัยแล้วใช่ไหมถ้าเรากลับขั้วล่ะพังไหม อันนี้ขั้วลบขั้วบวกถูกต้อง ได้ 1.31 โวลต์ ถ้ากลับขั้วขึ้นมา พังไหมล่ะ ไม่พังครับแต่มันก็ไม่วัด มันก็เงียบหายไปเฉยๆเงียบไปเลย อันนี้เหมือนกัน 4LR44 เนี่ยลองวัดผิด แกล้งวัดกับขั้วดูนะขั้วบวก มันจะอยู่ด้านนี้ใช่ไหม ขั้วลบจะอยู่ด้านนี้ ทำแกล้งกับขั้วมันซะเอาขั้วบวกไว้ข้างล่างเอาขั้วลบไปไว้ข้างบน เหมือนกันครับเงียบ พอหันให้ถูกขั้วเท่านั้นล่ะมาแล้วนะครับมากันแล้ว5 โวลต์กว่าๆแล้วประมาณนี้วิธีการใช้งานง่ายๆฮะไม่ต้องศึกษาไม่ต้องอะไรมากมายเลยแค่นี้เอง แล้วบางท่านอาจจะเริ่มสงสัยว่า แล้วถ้าตัวมันเองแบตหมดล่ะ จะทำไงจะใช้แบตอะไรให้มัน ไม่หมดครับไม่ต้องกลัวผมได้รับไอ้ตัวนี้มาแรกๆผมก็สงสัย ในลักษณะของความเป็นช่างก็ลองรื้อดูไขสกรูแงะออกมาดู ไม่มีแบตนะครับในนี้ เขาใช้แรงดันใช้กระแสไฟจากตัวโหลดที่เราเอามาวัดนี่แหละเข้าไปเลี้ยง ก็เลยไม่ต้องกลัวแบตหมด แล้วตัวเลขก็เป็น LCD แพ็กเกจที่ผมสั่งเข้ามาไม่ได้มีอะไร หรูหรามากมายก็ใส่เป็น bubble มาอย่างเงี้ยธรรมดาสั่งมาหลายอันกันมาบางทีก็หายบ่อยนะหาบางทีหาไม่ได้หายไปไหนแล้วก็อยู่บนโต๊ะนี่แหละแต่ว่ามัน รกๆก็หาไม่เจอมั่งอะไรมั่งด้านความแม่นยำน่าเชื่อถือได้วัสดุ ก็ถือว่า ผ่านสเปคนะครับวัสดุเป็น ABS เวลาโดนความร้อนโดนอะไรแล้วมันจะไม่เกิดเป็นเปลวไฟแต่มันละลายนะฮะมันละลายแต่ว่ามันไม่เป็นเปลวไม่ติดไฟนั่นเอง ความยาวสูงสุดที่วัดได้ก็ประมาณนี้ก็ประมาณฐานเนี้ย ฐาน 3.8 3.7 โวลต์ 4.2 โวลต์เนี่ยยาวพอเลย battery ที่มันแถมมากับอุปกรณ์ไอ้พวกนี้บางทีเราก็ไม่มั่นใจว่ามันดีหรือไม่ดีไงแล้วก็ วัดดูได้นะครับแกะดูนิดนึงแกะขั้วลบนิดนึงให้มันโผล่ขึ้นมาแล้วก็พอแตะลงไปที่คอนแทคนี้ได้แล้วก็ขั้วบวกนี่ก็แตะเข้าไปตรงนี้ได้ มันก็จะวัดได้แล้วครับไม่ได้ต้องการ พื้นที่ในการวัดอะไรมากมายอันนี้ 1.62 โวลต์เนี่ย เป็นแบบยี่ห้อของจีนนะฮะยี่ห้อพิกพีอะไรเนี่ย PK Cell อะไรสักอย่างผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันอันนี้เขาแถมมากับอุปกรณ์บางอย่าง ก็เอามาไว้ให้ดูเป็นทางเลือกกันนะครับเผื่อจะ หาติดกระเป๋าไว้เพราะว่า ระบบ เช็ค battery ของตัวกล้องเองเนี่ยบางรุ่นไม่แม่นแล้วนะฮะ วงจร เก่าวงจรล้าสมัย ก็แย่อยู่แล้วแถมยัง กล้องอายุ 30-40 ปีเข้าไปอีกนะชิ้นส่วนภายในอะไรต่ออะไรก็ยิ่งไม่แม่นเข้าไปใหญ่เลย เชื่อถือไม่ค่อยได้นะครับเอาเป็นว่าเรา ชัวร์ๆอย่างนี้ดีกว่าอย่างพวก ตัวที่ผมใช้เนี่ย Nikon FE พวกนี้นะครับอย่างเงี้ยกดเช็คแบตนี่ไม่ติดแล้ว มีแบตอยู่รุ่นนี้ ถ้าเปิดคานขึ้นฟิล์มทิ้งไว้นี่เท่ากับเปิดสวิตช์ทิ้งไว้เลย มันไม่ตัดเอง ถ้าเป็น FM2 หรือ FE2 เนี่ย30 วินาทีมันตัดไป มันก็จะดับไปอย่างนี้ คงจะลืมเปิดสวิตช์ไว้ถ่านหมดไปแล้วเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งตัวที่มันมีแล้วกัน ตัวนี้มีตัวนี้มีแน่ๆเพราะเพิ่งใส่ แบตเข้าไปตัวนี้เช็คแล้วยังมีเห็นไหมครับ ยังแดงวาบแดงวาบอยู่อย่างนี้ ถ้าเราเปิดสวิตช์ไว้เนี่ยเครื่องวัดแสงจะทำงานตลอดเวลาเลยสำหรับ FE นะครับ ก็ถ้า ไม่ลืมก็ปิดซะเท่านั้นเองก็จะได้ ใช้นานๆ โอเคนะครับ ก็เอามา แนะนำกันให้ เลือกดูนะครับ ไป search ดูในเว็บขายของออนไลน์ก็มีเยอะแยะเลย Aneng รุ่น 168max นะฮะราคาอย่าให้เกิน 70-80 บาทแล้วกัน ถือว่าพอซื้อได้นะครับ ร้านอื่นก็ ถูกกว่านี้ก็มีลองหาดูครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ รบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ จากร้าน FixCamera สวัสดีครับ